สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อลลิตาศิริวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาในหัวข้อเรื่องการลดพฤติกรรมเสี่ยงในวัยรุ่นค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าวัยรุ่นนะคะเป็นวัยที่มีความเสี่ยงค่อนข้างมากใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าพฤติกรรมเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงใช่ไหมคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการลดพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ การลดพฤติกรรมเสี่ยงในวัยรุ่นนะคะ เป็นการเพิ่มปัจจัยปกป้องให้กับวัยรุ่นนะคะ เพื่อให้ตัวของวัยรุ่นเองนั้นไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ โดยเราจะมีแนวทางในการป้องกันอยู่2ทางนะคะ โดยทางแรกคือระดับตัวบุคคลก็คือตัวของวัยรุ่นเองนะคะและทางที่2คือแนวทางสนับสนุนจากผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ในระดับของตัวบุคคลหรือตัววัยรุ่นเองนะคะ อันดับแรกเลย เราจะต้องสร้างความเข้มแข็งภายในตัวบุคคลก่อนนะคะ สร้างความเข้มแข็งยังไงก็คือ รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองนะคะ ซึ่งมันจะมีผลต่อการประสบผลสำเร็จในชีวิตของตนนะคะมีความภาคภูมิใจในตนเองนะคะ ทำให้คนรับรู้แล้วก็มีความรู้สึกเชิงบวกต่อตนเองนะคะ มีความเชื่อมั่นและนับถือในตนเองที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คนมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็เมื่อเผชิญกับปัญหานะคะ ให้เราเนี่ยนึกถึงผลที่จะเกิดขึ้นหรือผลกระทบต่อเป้าหมายชีวิต เราจะต้องสู้กับปัญหาที่เราเผชิญขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะเราจะสร้างความเข้มแข็งในตัวได้อย่างไรนะคะอันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ให้เรานึกไว้ว่าเราเนี่ยมีความสำคัญต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เอาง่ายๆเลยค่ะ เรามีความสำคัญกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ พ่อแม่มีความสำคัญกับเรานะคะ ให้เราคิดไว้ว่าเรามีความสำคัญนะคะ2ค่ะ นักเรียนต้องรู้จุดเด่นของตัวเองนะคะ รู้ความสามารถความถนัดของตัวเองทำด้านใดด้านหนึ่งทำให้มันดีทำให้มันโดดเด่นนะคะ เมื่อเรารู้ความสามารถแล้วเราก็ลงมือทำลงมือปฏิบัติ อย่างเช่น บางคนอาจจะมีความสามารถในเรื่องของการเล่นกีฬาใช่ไหมคะ บางคนมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลง เล่นดนตรี ตรงนี้ค่ะมันเป็นจุดเด่นของเรา เราก็ดึงจุดเด่นของเราออกมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือมีความเชื่อมั่นนะคะ มีความเชื่อมั่น เราต้องเชื่อมั่นว่าเราสามารถกระทำสิ่งที่ตนเองต้องการได้สำเร็จนะคะ มีจุดมุ่งหมาย มีจุดเป้าหมายในชีวิตนะคะ เราก็จะสร้างความเข้มแข็งในตัวเองได้นะคะ ทีนี้เมื่อเรามีความเข้มแข็งในตัวเองแล้วใช่ไหมคะอย่างที่สองค่ะเราจะต้องมีการฝึกฝนทักษะนะคะฝึกฝนทักษะเพื่ออะไรเพื่อให้เราสามารถจัดการกับปัญหาหรือสถานการณ์เสี่ยงต่างๆได้นะคะเช่นการถูกชักจูงหรือโน้มน้าวให้ไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดเราจะต้องมีทักษะอะไรมาเกี่ยวข้องคะทักษะการปฏิเสธนั่นเองนะคะเราต้องรู้จักปฏิเสธนะคะมีทักษะการต่อรองนะคะเมื่อเราถูกชักจูงเราก็จะสามารถนำทักษะพวกนี้นะคะมาใช้ในการปฏิเสธได้นะคะรวมไปถึงนะคะทักษะการจัดการอารมณ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นความเครียดนะคะความซึมเศร้าต่างๆนะคะเราก็ควรจะต้องมีทักษะตรงนั้นในเรื่องของการจัดการอารมณ์นะคะรวมไปถึงนะคะนอกเหนือจากนั้นในการที่เราจะเติบโตไปเป็นเยาวชนที่ดีได้นะคะก็ต้องมีทักษะอย่างอื่นเข้ามาเสริมนะคะเช่นทักษะการสืบค้นข้อมูลนะคะเวลาเราจะไปดูข้อมูลจากตรงไหนเราก็ต้องดูว่าแหล่งที่มานั้นเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้หรือไม่นะคะไม่ใช่ว่าเราแชร์ข้อมูลไปทั้งๆที่ข้อมูลนั้นมันผิดนะคะมีทักษะของการสื่อสารนะคะการพูดคุยนะคะสนทนากับบุคคลอื่นเราก็ต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีนะคะอันนี้คือการฝึกฝนทักษะนะคะแนวทางนี้นะคะจะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถปกป้องตัวเองนะคะลดพฤติกรรมเสี่ยงได้มากขึ้นนะคะแต่ถามว่าแค่ตัวเราเองพอไหมไม่เพียงพอค่ะครูเคยบอกแล้วว่าพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัยใช่ไหมคะทั้งตัวเราแล้วก็สิ่งรอบข้างคนรอบตัวเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะอีกแนวทางหนึ่งนะคะที่จะช่วยลดความเสี่ยงให้กับวัยรุ่นได้ก็คือแนวทางสนับสนุนจากผู้ที่เกี่ยวข้องถามว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับตัวเราถ้าภายในบ้านเราก็จะนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองใช่ไหมคะหรือคนในครอบครัวใช่ไหมคะถ้าโรงเรียนนึกถึงใครคะ ครูเพื่อนใช่ไหมคะแล้วถ้าชุมชนล่ะคะก็คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านข้างๆของเรานะคะหรือว่าสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านเรานะคะคนในชุมชนเรานะคะพวกนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้เกี่ยวข้องกับเรานะคะเรามาดูกันค่ะการเพิ่มปัจจัยนะคะปกป้องในด้านครอบครัวเพื่อนและสภาพแวดล้อมในชุมชนนะคะที่มีอิทธิพลต่อวัยรุ่นนะคะมีแนวทางยังไงนะคะแนวทางแรกค่ะก็คือการสร้างภาคีเครือข่ายการทำงานเชิงรุกกับหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชนนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องขององค์กรชุมชนสถานศึกษา เครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อน เครือข่ายพ่อแม่กลุ่มคนที่อาสาช่วยเหลือดูแลให้วัยรุ่นนะคะในชุมชนนะคะให้มีระบบการป้องกันและลดปัญหาจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะเขาจะมีวิธีการออกแบบการทำงานที่เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นที่มีความเปราะบางนะคะเช่นนักเรียนมักจะเห็นที่มีหน่วยบริการเคลื่อนที่ในชุมชนใช่ไหมคะมาแจกพวกถุงยางอนามัยมาแจกพวกใบความรู้เกี่ยวกับโรคต่างๆหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นนะคะมีการสร้างแกนนำอาสาสมัครในชุมชนนะคะเพื่อที่ต้องการจะดึงวัยรุ่นให้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะแล้วเมื่อนักเรียนไปมีส่วนร่วมแล้วนะคะเขาก็จะเกิดการสร้างองค์ความรู้นะคะแล้วเราก็จะมีภูมิต้านทานนะคะอย่างง่ายๆค่ะในสถานศึกษานะคะครูเชื่อว่าในสถานศึกษาเนี่ยนักเรียนก็อาจจะมีพวกชุมนุมต่างๆใช่ไหมคะที่ให้วัยรุ่นเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมนะคะอย่างของโรงเรียนครูก็จะมีเป็นกิจกรรมเป็นชุมนุมที่ให้กับนักเรียนที่มีความสนใจในเรื่องของเพศนะคะมาให้ความรู้อย่างเช่นวันสำคัญต่างๆวันโรคเอดส์วันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาให้ความรู้โดยเอากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเรียนที่มีความสนใจนี่แหละค่ะมาเป็นกระบอกเสียงให้นะคะ2ค่ะในเรื่องของการสนับสนุนอีกอันนึงก็คือการทำงานกับครอบครัวนะคะครอบครัวเนี่ยเป็นหน่วยสำคัญของสถาบันใช่ไหมคะเพราะว่า1เวลาเรามีปัญหาอะไรคนที่เราจะนึกถึงก็คือครอบครัวใช่ไหมคะการทำงานกับครอบครัวเนี่ยเพื่อให้อะไรเพื่อให้มีส่วนร่วมในการดูแลกับวัยรุ่นนะคะ นักเรียนคงจะชอบใช่ไหมคะถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้าใจเราใช่ไหมคะถึงแม้อายุจะห่างกันนะคะแต่ทัศนคติเชิงบวกต่อการดูแลวัยรุ่นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการสื่อสารกันนะคะมีการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะคะก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวลูกหรือตัวเราเนี่ยมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะถ้าเรามีการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะระหว่างสมาชิกเช่นลองไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ด้วยกันไปแบบครอบครัวไปแรลลี่กันนะคะหรือว่าไปทำจิตอาสานะคะอย่างช่วงนี้ใช่ไหมคะมีโควิดเขาก็บอกว่ามีบางครอบครัวเนี่ยที่พอมีฐานะเขาก็จะมาช่วยกันทำของแจกใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นการทำงานกับครอบครัวอย่างหนึ่งนะคะถ้าครอบครัวอบอุ่นครอบครัวแข็งแรงนะคะเราก็จะมีความสุขนะคะแล้วเราก็จะเติบโตเป็นคนที่มีประสิทธิภาพนะคะต่อมานะคะการสร้างพลังเชิงบวกในกลุ่มเยาวชนนะคะอันนี้นะคะเป็นการพัฒนารูปแบบของกิจกรรมหรือวิธีการเรียนรู้ผ่านการเข้าค่ายนะคะอย่างเช่นนะคะอย่างของมูลนิธิสสสเขาก็จะมีการเอานักเรียนเนี่ยที่สนใจนะคะไปร่วมกันทำกิจกรรมนะคะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเสริมการเรียนรู้นอกเวลาเรียนนะคะที่เป็นการดึงศักยภาพหรือจุดแข็งที่มีอยู่ของวัยรุ่นออกมานะคะเพื่อให้วัยรุ่นเนี่ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจ และเห็นคุณค่าในตนเองนะคะและนักเรียนหรือวัยรุ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะมีทักษะชีวิตมีทักษะสังคมนะคะแล้วก็จะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นนักเรียนเชื่อไหมคะเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่ครูเคยเอาไปทำกิจกรรมเป็นเด็กที่ไม่กล้าแสดงออกแต่พอได้ไปทำกิจกรรมนะคะได้มีทักษะเพิ่มขึ้นได้มีการพบปะพูดคุยกับเพื่อนต่างโรงเรียนทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นเขากล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำกล้าที่จะพูดกล้าที่จะตอบแสดงความคิดเห็นออกมาได้อย่างเต็มที่อันนี้นะคะเป็นการเสริมพลังเชิงบวกให้กับกลุ่มเยาวชนได้อย่างดีเลยค่ะมาอีกอันนึงนะคะก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชนค่ะก็คือการเปิดโอกาสให้วัยรุ่นเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนนะคะที่เป็นกิจกรรมสาธารณประโยชน์การช่วยเหลือผู้อื่นหรือการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมชุมชนนะคะจะทำให้วัยรุ่นได้แสดงออกถึงความสามารถความต้องการเรียนรู้การทำงานและมีสัมพันธภาพกับผู้อื่นผ่านกิจกรรมนะคะครูจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นมีกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือกิจกรรมอ่านหนังสืออ่านนิทานให้กับคนตาบอดฟังเรานะคะสามารถไปทำกิจกรรมแบบนี้ได้นะคะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะบางครั้งไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปทำโครงการใหญ่โตไปเข้ากิจกรรมใหญ่โตอะไรเลยค่ะ เพียงแค่เราทำกิจกรรมเล็กๆนะคะเราแสดงถึงความสามารถของเราที่เราสามารถทำได้นะคะช่วยเหลือผู้อื่นให้เป็นประโยชน์แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะนักเรียนอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะคะเช่นในบ้านถ้าในบ้านมีผู้สูงอายุนะคะเราก็อาจจะไปช่วยเขาดูแลตรงนั้นนะคะและถ้าขยายออกมาหน่อยก็ดูในชุมชนของเรานะคะครูเชื่อว่าในชุมชนเนี่ยต้องมีผู้สูงอายุหรือมีผู้ที่จะต้องได้รับความช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะเราก็อาจจะรวมกลุ่มกับเพื่อนนะคะแล้วก็ไปทำกิจกรรมนะคะมีกิจกรรมหนึ่งที่ครูเคยไปลงไปทำนะคะและอยากจะเอามาเสนอให้นักเรียนได้ลองทำดูก็คือกิจกรรมช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะโดยการที่เราเนี่ยไปเล่นดนตรีนะคะไปร้องเพลงกับผู้สูงอายุนะคะนักเรียนเชื่อไหมคะว่าผู้สูงอายุกลุ่มที่ครูไปทำกิจกรรมด้วยเนี่ยเต้นลีลาศเก่งมากเลยค่ะเนี่ยก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะแล้วเราเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมกับเขานะคะตัวผู้สูงอายุที่เราไปทำด้วยเขาก็มีความสุขนะคะแล้วตัวเราเองก็มีความสุขนะคะได้ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเป็นสาธารณประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะอีกอันนึงนะคะที่อยากจะสรุปโดยรวมนะคะก็คือกิจกรรมทุกอย่างนะคะการทำงานทุกอย่างนะคะมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะคะเพราะว่าถ้าตัวเรานะคะต้องการที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆนะคะอยากจะสร้างจุดแข็งให้กับตัวเองจริงๆนะคะเราก็จะสามารถทำได้นะคะอย่าลืมค่ะอันดับแรกเราต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนนะคะคนทุกคนมีคุณค่านะคะอย่าเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงกับพฤติกรรมที่มันไม่ดีนะคะหรือใคร ที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพฤติกรรมเสี่ยงกำลังจะก้าวเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงนะคะให้นักเรียนหยุดและถอยออกมานะคะชีวิตของเรามีคุณค่านะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดมั่นกับตัวเองว่าฉันจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งเป้าหมายนะคะแล้วก็ตั้งจุดมุ่งหมายของตัวเองหาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วถนัดหาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะยึดมั่นเชื่อมั่นตัวเองนะคะและครอบครัวชุมชนนะคะเป็นสิ่งสำคัญอีกเช่นกันเรานะคะวันนี้ง่ายๆเลยนะคะลองไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ดูซิว่าหนูอยากจะทำอะไรนะคะอนาคตหนูอยากจะเป็นแบบไหนคุณพ่อคุณแม่มีแนวทางในการดำเนินชีวิตให้หนูไหมหรือแนวทางการดำเนินชีวิตของหนูมันดีพอแล้วหรือยังลองไปปรึกษากับผู้ปกครองดูนะคะแล้วก็ชุมชนถ้ามีโอกาสนะคะถ้านักเรียนมีโอกาสได้เข้าร่วมกับกิจกรรมของชุมชนก็ควรที่จะเข้าไปร่วมนะคะถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ครูเชื่อว่ามันจะทำให้นักเรียนเนี่ยโตไปเป็นคนที่มีศักยภาพได้ดีค่ะสำหรับในคาบวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมนะคะมาให้นักเรียนได้ลองทำนะคะเราได้ผ่านกันมาหลายคาบแล้วใช่ไหมคะครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ลองไปสรุปนะคะในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะและผลกระทบพฤติกรรมเสี่ยงรูปแบบต่างๆนะคะโดยให้เราใช้แผนผังความคิดนะคะลองไปทำดูนะคะเป็นการสรุปองค์รวมของความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะเพื่ออะไรเพื่อที่นักเรียนจะได้ทำความเข้าใจกับตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะครูก็อยากจะฝากพวกเราไว้นะคะในฐานะที่เรากำลังจะไปเป็นเยาวชนที่จะไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน